สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่โรงงานเฮ็ดขนมโดนัทนะครับคุณผู้ชมนี่คือโดนัทนะครับเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ฮ้อนๆเลยเพิ่นกำลังทอดอยู่ ผมได้ถามเพิ่นบอกว่ามันกินได้บ่แบบนี้ ผมสิลองมาซิม โดนัทนี่แหละครับทั้งหลังผมนี่คนเฮ็ดอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวผมสิลองซิมให้เบิ่งได้ว่ามันกินได้บ่มันแซ่บบ่ได้แบบนี้เด้อ มันก็สิเป็นลักษณะแบบว่า ออกมันๆนะครับคุณผู้ชม มันสิบ่มีรสหวานปานใดนะครับ เพราะว่า การสิกินแซ่บๆนี่ต้องเอาไปใส่น้ำตาลก่อนแม่นบ่
ต้องไปตากแดดให้
โอ้ตากแดดก่อนเพิ่นว่าครับคุณผู้ชมครับต้องตากแดดแล้วก็ใส่น้ำตาล
ถ้ากินสดๆไปกินร้อนๆมันก็สิแค่มันมัน
เป็นมันๆนี่ล่ะคน
มัน
เฒ่าแก่โรงงานขนมโดนัทนี่แหละเพิ่นเฮ็ดขนมปังขายโดนัทอ้าว มันก็ถือว่ามันหอนๆมันก็โอเคนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะโรงงานขนมปังเด้อครับใครอยากซื้อก็มาเลยอยากกินก็มาเลยครับ บ้านดวนน้อยครับ ตำบลเมืองแคนอำเภอราศีสไลยจังหวัด Sisaket โรงงานขนมปังเสี่ยชิตเปิ้นนี่ทั้งหลังผมนี่แหละครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ